ดอกนี้ไหลต่อผมว่าเอาอีกที ปั๊บ ว้าว โอเคเท่านี้พอเลยนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้
Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas talking to me. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas jouer avec moi. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas talking to me. Vous êtes ce genre de gars.
สวัสดีคลิปสวัสดีครับกลับมาพบกับพี่ฉลามอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาเล่นเกมในตำนานอีกเช่นเคยนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆคอมเมนต์มาเยอะนะครับผมจัดให้เลยนะครับผม เป็นเกมที่มีชื่อว่า Cocktail นะครับผมไป มีซัดฟูผมก็จัด โอเคมีฟู มาแล้วครับผมมาแล้วครับโอ้โหสวยไหมดอกนี้ มา ไหลกันปุยแล้วก็หลุยกันไปเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปกันแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ฉลามหน่อยนะครับผมโอ้โห วันนี้อาจจะอ้าปากยาวไปหน่อยนะครับผมครับ โอ้โหสวยมาก่อนหนึ่งทีนะครับผม เสียงมันเร้าใจนะครับโอ้โบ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 ป้าเอาเพื่อนๆอยากรับชมเกมไหนนะครับผมคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับผมคอมเมนต์ไหนเยอะผมเอาคอมเมนต์นั้นเอาเกมนั้นมาเล่นนะครับ มาดิวุ้ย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 เพิ่มไปดี โบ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  สนั่นเอาให้สนั่นนะครับดอกไหนเป็นยังไงเป็นไงต่อ ปั๊บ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  <laughs> เฮ้ยเร้าใจจริงๆนะครับผมแหมเสียดายที่ผมอ้าปากตลอดเวลาปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหอะไรเนี่ยหมุนตั้งเยอะนะ แสดงว่าในไม่สวยนะครับผมโอ้โหเป็นเกมที่มีแบบพอ ซัดตาแรกก็แบบนี้เลยหน้าแหกเลยซะหนึ่งทีนะครับผมโอ้ เอารอบหน้าเดี๋ยวผมไหลแบบจะๆหนักๆให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับผมเพราะว่าสไตล์ผมอะคุณก็รู้กันอยู่ว่าผมอะจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว ใจร้อนครับผม โบอย่าไปใช้เวลาอยู่กับมันหน้ามากนะครับผมมากมากไม่ใช่หน้าโอ้โห ลิ้นอาจรัวอาจจะพันกันนิดหน่อยเฮ้ยทำไมได้แค่นี้ โอ้โห ปรบมือหนึ่งที โอ้โห อ่ะเพิ่มเลยนะครับ นี่เลยเอาแบบหนักๆเลยนะครับผม ปิดนะครับปิดโทโบนะครับผมไป อันแน่ ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่าเฮ้ย มีใครเดือดแบบผมล่ะมาดิ แก้ววายลงเบ้า เชื่อมอยู่ครับผมดอกนี้ครับผมมา ฟับ ไม่ไหลต่อเราโอ้โหเอ้ยฟื้นดอกนี้ฟื้นอึ๊บ เอ้าตกใจนึกว่า ลงให้ละ นึกว่าลงให้ละเอ้ยนี่นะ เอาเต็มกระดานครับผมหุ้ย เอาดิดอกนี้ เป็นยังไง เสียงสวรรค์มา ฟับ เข้าไปโหลืมตัวไปแอคนานๆหน่อยนะหนึ่งที <laughs> อุ้ย เอาอีกนิดนึงแล้วผมย้ายเลยนะครับผมเพราะว่าสไตล์ผมอะอย่าไปอยู่กับมันนาน ชิงดิ เดี๋ยวก็ชิงเชื่อดิเอามาไหลมารอไหลต่อดอกนี้ไหลต่อผมว่าเอาอีกดี ว้าว โอเคเท่านี้พอเลยนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ดีกว่านะจ๊ะเพื่อนๆคนไหนอยากรับชมเกมไหนเป็นพิเศษนะครับผม คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะครับผมนี่อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะครับผมคอมเมนต์มาเยอะผมก็เอาเกมนี้เลยนะครับผมจัดไปครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย